ฟ้าสถานโลกสะเทือนเลื่อนลั่นทะสู่สวรรคาลัยแผ่นดินเศร้าพระมิ่งขวัญศูนย์รวมใจผัดไทยเราขอน้อมเกล้าพระภูมิชั่วนิรันดร์ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัท Taste of the World จำกัดผู้ผลิตรายการบินกินเฮ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัท Taste of the World จำกัดและสถานีโทรทัศน์ Bright ที วี โดยชิมไปบ่นไปร่วมกับผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพบริษัทปตทจำกัดมหาชนกะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์และกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดีผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวินการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิใจเสนอ บินกินเฮ
สวัสดีค่ะจ้าโอพรหมพัฒสอนค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ บิน กิน เฮ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทย หรือนอกประเทศ วันนี้นะคะ โอก็มาเฮกันที่เมืองแพร่ค่ะ ตอนนี้นะคะ โอก็อยู่ที่หน้าคุ้มเจ้าหลวงเมืองแพร่ค่ะ ข้างในนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน จะเข้าไปเฮกันข้างใน ตามโอมาเลยค่ะ
บินกินเฮน้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกันยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์เจ็ดเจ็ดเจ็ดตราหมอเสง
ค่ะ ตอนนี้นะคะโอก็จะอยู่ในคุ้มเจ้าหลวงเมืองแพร่แล้วอยู่ข้างในแล้วนะคะ นี่ก็คือพี่นกค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่นก พี่นกนะคะก็จะเป็นเจ้าหน้าที่นะคะ พาเราชมภาพต่างๆ ใช่ไหมคะ ประวัติความเป็นมาของคุ้มเจ้าหลวงแห่งนี้
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปชมนะคะ อยากให้พี่นกเล่าให้ฟังว่าคุ้มเจ้าหลวงแห่งนี้มีอายุประมาณกี่ปีแล้ว แล้วเป็นคุ้มเจ้าหลวงได้ยังไงก่อตั้งมาได้ยังไงคะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอยินดีต้อนรับเข้าสู่คุ้มเจ้าหลวงเมืองแพร่ก่อนค่ะ
โอ้ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ด้านหน้าด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นแบบจำลองย่อของคุ้มเจ้าหลวงเก่าหลังนี้นะคะ
ค่ะอ่ะ ค่ะ
ซึ่งที่นี่จะมีทั้งหมดอยู่ สาม ชั้นค่ะ และตอนนี้ค่ะเราก็จะอยู่บริเวณตรงกลางเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ดังนั้นค่ะ เดี๋ยวจะมีข้างบนอีกชั้นหนึ่งค่ะ
ค่ะ
คุ้มเจ้าหลวงเก่าหลังนี้จะถูกสร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบห้านะคะ
สองพั พันสี่ร้อยสามสิบห้า วู้นานมากแล้วเอาค่ะ
ค่ะ ดังนั้นค่ะ ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันก็จะมีอายุทั้งหมด หนึ่งร้อย กับอีก ยี่สิบสี่ ปีค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปีค่ะคุณผู้ชมต่อค่ะพี่นก
ค่ะ ในสมัยอดีตตอนที่สร้างคุ้มเจ้าหลวงเก่าหลังนี้ค่ะ ก็จะเป็นในยุคของรัชกาลที่ห้านั่นเองค่ะ
ค่ะ
คุ้มเจ้าหลวงเก่าหลังนี้ค่ะ ในสมัยอดีตค่ะ จะเป็นที่อยู่ของเจ้าผู้ครองเมืองแพร่ที่มีชื่อว่าเจ้าหลวงพิริยะเทพวงศ์และก็ครอบครัวของท่านค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะคะ จากเจ้าเมืองแพร่ค่ะ ที่นี่ก็จะใช้เป็นที่อยู่ของอ่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่
อ๋อเป็น
ปัจจุบันจะถือเป็นพิพิธภัณฑ์ค่ะ
พิพิธภัณฑ์ค่ะ
คุ้มเจ้าหลวงเก่าหลังนี้จะมีประตูแล้วก็หน้าต่างรวมกันทั้งหมดอยู่ เจ็ดสิบสอง บานค่ะ ซึ่งแต่ละบานก็จะมีการตั้งชื่อไว้ด้วยนะคะ
อ๋อมีประวัติมีชื่อว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้โอ้โหอยากจะไปดูจังค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
งั้นให้พี่นกพาชมดีกว่าว่าห้องแรกที่จะพาไปนี่เป็นยังไงเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
ตามมานะคะ
ค่ะ
พี่นกค่ะห้องนี้จัดแสดงอะไรไว้บ้างอะคะเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ ค่ะ ในสมัยอดีตนะคะ ห้องนี้จะเป็นที่อยู่ของบ่าวไพร่รับใช้งานค่ะ
โอ้โห
แต่ว่าปัจจุบันค่ะ เราได้นำมาจัดแสดงของใช้หรือว่าเครื่องใช้ในครัวเรือนในสมัยอดีต ยกตัวอย่างเช่น
อืม
ของใช้ที่ทำมาจากทองทองเหลืองหรือว่าเครื่องเขินนั่นเองค่ะ
อันนี้ โอ้โหแล้วแล้วอย่างฝั่งนั้นน่ะเป็นเหรียญอะไรอะคะ
ค่ะ ฝั่งนั้นก็จะเป็นเงินเหรียญแล้วก็ธนบัตรเก่าค่ะ
ของใช้เหล่านี้เนี่ยเป็นของที่ประชาชนเขามีบริจาคมาหรือเราหามาจากไหนอะคะเป็นของใช้แบบสมัยเก่าอย่างนี้
ค่ะ อของใช้นะคะ
อืม
ปัจจุบันที่นำมาจัดแสดงในห้องนี้ค่ะ
อืม
ก็จะเป็นของใช้ที่บางส่วนเราได้รับบริจาคมาจากประชาชน หรือว่า
อ๋อ
รวมจนถึงทายาทหรือว่าลูกลูกหลานของเจ้าเมืองแพร่นั่นเองค่ะภายในห้องนี้จะมีไฮไลท์ด้วยนะคะ
อ๋อ
ด้านนี้ค่ะนี่ค่ะ
อะไรเหรอคะ
บนพื้นของห้องนี้นะคะ จะมีช่องเล็กๆอยู่ทั้งหมดอยู่ แปด ช่องค่ะ ฝั่งด้านนี้ สี่ ช่อง แล้วก็ฝั่งด้านนี้อีก สี่ ช่องค่ะ
ช่องแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สี่ช่องโอ้น่าขอดูหน่อย
ค่ะ ในสมัยอดีตค่ะ จะเอาไว้ใช้สำหรับสำรวจดูข้าวของที่เก็บไว้ข้างล่างค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
เหมือนส่องสมบัติอย่างเงี้ยค่ะไหนลองดูนะหนูขอดูหน่อยสิว่าข้างเผื่อมีสมบัติให้หนูหา
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็ในสมัยอดีตเมื่อประมาณปี
โอ้โห
สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า จังหวัดแพร่จะมีเหตุการณ์กบฏเงี้ยวค่ะ ที่เข้ามาปล้นหรือว่ามาก่อการจลาจลค่ะ ส่วนกลางก็คือจอมพลเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีจะมาปราบจะใช้ข้างล่างเป็นคุกชั่วคราวนะคะ
อ๋อ
เราก็สันนิษฐานว่าน่าจะเอาไว้ใช้สำหรับดูนักโทษที่ขังอยู่ข้างล่างด้วยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
มีแปดช่องแล้วมีอะไรอีกไหมคะพี่นกจ๋า
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพี่จะพาน้องจ้าโอค่ะ ไปเดินดูบานประตูค่ะ หมายถึงบานประตูที่ปัจจุบันจะเป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวว่า
ค่ะ
มีชื่อว่าอะไรด้านนี้เลยค่ะ
อ๋อบานประตูมีชื่อโอเคค่ะไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ประตูนี้ใช่ไหมคะพี่นกโอเค
ค่ะใช่ค่ะ ประตูนี้นะคะจะมีชื่อว่าประตูจั่นคำขาค่ะ
อย่าไม่ จันคำค่ะแปลว่าอะไรอะคะ
ค่ะ เมื่อผู้ใดได้เดินเข้าแล้วกลับออกมาแล้วก็จะมีความงามแล้วก็ความหล่อเพิ่มขึ้นกว่าเดิมค่ะ
จริงเหรอคะงั้นรีบเลยค่ะเข้าก่อนเลย
จริงค่ะ <laughs> ค่ะ แล้วก็ออกมาค่ะ
สวยหรือยังคะ
ค่ะ สวยมากค่ะ
อ่า ค่ะ
ค่ะ
เข้าออก
ค่ะ
หลายๆรอบเลยส่วนมากนักท่องเที่ยวมาน่าจะมาประตูนี้หลายๆรอบเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ จะเป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวมากเลยค่ะ
โอเคค่ะโอ
ค่ะเดี๋ยว้เราจะขึ้นไปเที่ยวข้างบนต่อค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ
ได้ค่ะงั้นมาเลยค่ะ
ค่ะ
พี่นกคะส่วนนี้คือชั้นใต้ดินถูกไหมคะจะเรียกว่ายังไงดีอะเพราะมีทั้งสามชั้นเมื่อกี้เราอยู่ชั้นกลาง
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ลงมาข้างล่างแล้วค่ะพี่นกบอกคือชั้นใต้ดินเดี๋ยวให้พี่นกอธิบายว่าเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ ในส่วนของอ่าการเข้าไปศึกษาดูงานหรือว่าเข้าไปเที่ยวที่ชั้นใต้ดินนะคะน้องเจ้าโอคะจะต้องมีการให้เดินถอยหลังเข้าไปค่ะ
ค่ะ เพราะว่าอะไรคะเดินถอยหลังนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะเพราะว่าในสมัยอดีตชั้นใต้ดินจะใช้เป็นที่เก็บของหรือว่าเป็นห้องเก็บของแล้วก็ใช้เป็นคุกชั่วคราวด้วยค่ะ
ที่หนูส่องลงมาเมื่อกี้นี้
ใช่ค่ะ
อ๋อใช่ไหมงั้นไม่รอช้าค่ะเดี๋ยวเราจะเดินถอยหลังกันเข้าไปแต่ก่อนอื่นนั้นเดี๋ยวทำไม่ถูกวิธีพี่นกก่อนเลยค่ะจะได้ดู
ค่ะได้ค่ะ เดินถอยหลังเข้ามาแล้วก็ระวังศีรษะค่ะ
ว้าว เดินอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
อย่างนี้นะคะพี่นก
ค่ะ ระวังศีรษะนะคะค่ะ
พี่นกขาส่วนเราเข้ามาข้างในกันแล้วบรรยากาศก็ตอนแรกน้องโอคิดว่าแบบร้อนๆอับๆอึดอัดจริงๆแล้วโปร่งค่ะมีแสงด้วยเย็นสบายด้วยพี่นกช่วยแนะนำหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างอืม
ค่ะ ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราได้มาอยู่ตรงบริเวณจุดชั้นใต้ดินของคุ้มเจ้าหลวงแล้วค่ะ ในสมัยอดีตค่ะ บริเวณชั้นใต้ดินค่ะ จะมีความลึกประมาณสามเมตรค่ะ
สามเมตร
ใช่ค่ะ แล้วก็พื้นพื้นดินนะคะ
อืม
ก็จะเป็นดินเหนียวแบบแข็งๆค่ะ
ดินเหนียว
และที่สำคัญค่ะ คุ้มเจ้าหลวงเก่าหลังนี้นะคะ
อืม
จะไม่มีเสาบ้านนะคะ
ไม่มีสา
จะใช้ไม้ที่มีความหนาสามนิ้ว หรือว่ากว้างสิบนิ้วอะค่ะ
อ่า
ใช้เป็นคานวางพาดเพื่อเป็นฐานในการรองรับน้ำหนักของคุ้มค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สภาพทั่วไปของชั้นใต้ดินนะคะ ตอนนี้ก็คือคราบน้ำท่วม
อืม
เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เกิดน้ำท่วมใหญ่ค่ะ ทำให้โคลนไหลเข้ามารวม แล้วก็ทำให้ชั้นใต้ดินสูงขึ้นมาหรือว่าตื้นขึ้นมานั่นเองค่ะ
อ๋อ
ชั้นใต้ดินนะคะ จะประกอบไปด้วยทั้งหมด สาม ห้องค่ะในสมัยอดีตก็จะใช้เป็นห้องเก็บของ
ห้องอะไรบ้างคะ
แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ก็จะใช้เป็นคุกชั่วคราวสำหรับจองจำนักโทษด้วยนะคะ ค่ะ
อืม
ส่วนด้านหลังด้านนี้ค่ะ ก็สันนิษฐานว่าน่าจะใช้เป็นส้วมหรือเป็นไหถ่ายของนักโทษค่ะ
โอเคงั้นเราไปดูได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
โอเคค่ะไปค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่พี่นกนะคะพาเราเที่ยวชม สิ่งสำคัญต่างๆแล้วตอนนี้ก็มาถึงเวลาที่อยากจะให้พี่นกอ่ะฝากท่านผู้ชมหรือฝากนักท่องเที่ยวเชิญชวนมาดูเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อยากจะขอเรียนให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านทราบว่า คุ้มเจ้าหลวงเก่าหลังนี้นะคะ จะไม่มีค่าเข้าเยี่ยมชมค่ะ
อ่าโอ้โห
และที่สำคัญค่ะ เราเปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าเลยนะคะ
แปดโมงเช้า
จนถึงสี่โมงครึ่งหรือว่า ห้าโมงเย็นค่ะ
แล้วมีวันปิดไหมคะปิดเปิดหรือจันทร์หรือเปิดจันทร์ถึงอาทิตย์เลย
ค่ะ เปิดทุกวันเลยค่ะ
เปิดทุกวันเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็นอก นอกจากจะมีพี่นะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ที่จะคอยบอกเล่าประวัติ
ค่ะ
อ่าของคุ้มเจ้าหลวงเก่าหลังนี้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะยังมีน้องไกด์อาสาค่ะ
ไอ้ย
นี่ค่ะ
มัคคุเทศก์น้อยเหรอเรียกอย่างนี้ได้ไหมน่ารักจัง
ค่ะ ใช่ค่ะ อ่า ไม่ใช่มีแค่สอง สองคนนะคะ เราก็จะมีอีกหลายๆคนค่ะ
มี หลายคนแต่ว่าจะสลับวันกันมาเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
โหสำหรับวันนี้นะคะโอ้รู้สึกประทับใจมากกับการมาเมืองแพร่ครั้งนี้และได้มารู้เขาจะเรียกว่าอะไรแบบตั้งแต่ละชนชั้นของเมืองแพร่เลยจนถึงปัจจุบันขอบคุณมากนะคะพี่นก
ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมัคคุเทศก์น้อยด้วยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะเมืองแพร่นะคะไม่ได้มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจแค่นี้นะคะมีอีกมากมายเลยค่ะโอจะพาไปที่ไหนนะคะคอยติดตามชมค่ะ โหดูแล้วไม่ไม่เหมือนกับวัดอะค่ะสวยมากเลย
ส่วนมากของเราตรงนี้นะคะ ก็จะสร้างด้วยไม้สักทั้งหลังนะ
อันนี้ใช่ไหมคะสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งในวัดจอมสวรรค์
อีกแห่งหนึ่ง ใช่ซึ่งสร้างคล้ายกับของพม่าอ๋อเหมือนกับเจดีย์ชเวดากองของพม่านะคะ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
บิน กิน เฮ
บิน กิน เฮ บิน กิน เฮ
กะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์และกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดี
ไปเราไป
ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน
คุณผู้ชมคะ มีอีกสถานที่หนึ่งค่ะที่โออยากจะแนะนำถ้าใครมาเมืองแพร่นะคะสถานที่นี้ก็ต้องห้ามพลาดเหมือนกันค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดจอมสวรรค์ค่ะเดี๋ยวเราจะไปพบกับคุณป้ามนค่ะคุณป้ามนนะคะเป็นจิตอาสาค่ะจะพาเราเที่ยวและชมวัดจอมสวรรค์แห่งนี้ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็คือป้ามนนะคะ เป็นจิตอาสาอยู่วัดจอมสวรรค์แห่งนี้ค่ะ วันนี้นะคะป้ามนก็จะมาให้ความรู้ของพวกเราว่าวัดจอมสวรรค์แห่งนี้มีความเป็นมายังไง ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณป้ามนคะเริ่มเลยค่ะ
ค่ะเรียนเชิญเลยค่ะอ่าก่อนแรกค่ะไหว้พระประธานก่อนนะคะเชิญเลยค่ะ
ค่ะปะค่ะปะ โอเคค่ะ โห คุณป้ามนคะ
ค่ะ
หนูอยากทราบความเป็นมาของวัดจอมสวรรค์แห่งนี้เพราะว่า หนูดูแล้วไม่ไม่เหมือนกับวัดอะค่ะสวยมากเลยทำไมถึงออกมาเป็นสไตล์แบบนี้คะ
ค่ะสันนิษฐานว่าสร้างมาในสมัยรัชกาลที่ห้าสร้างก็ประมาณห้าปี
ห้าปีสมัยนั้นใช่ไหมคะ
ห้า อ่าสมัยนั้นนะก็ประมาณห้าปีค่ะ
อ๋อห้าปี แล้วอย่างอย่างบนฝาผนังเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยเรียกว่าอะไรอะคะหนูอาจจะเรียกไม่ถูกเนี่ยสวยมาก
อ๋อ พวกพวก อ่าส่วนมากของเราตรงนี้นะคะก็จะสร้างด้วยไม้สักทั้งหลัง
อ๋อเหรอ
นะคะวัดนี้นะคะจะสร้างด้วยไม้สักทั้งหลังแตกต่างจากวัดในจังหวัดแพร่ค่ะอ่า
สถาปัตยกรรมอย่างเงี้ยในสมัยนั้นนะเขาเรียกว่าอะไรอะคะเพราะวัดวัดไม่น่ามีอย่างเงี้ยแบบ
ของ สมัย ของ สมัยผู้กามนะคะอ่าผู้กามนะคะจะตกแต่งตกแต่งด้วยเป็นแก้วสีนะคะทั้งเสานะคะ
พุกาม โอ้โหจ้ะ มีหลายสีมากเนาะแก้วสีมีสีเงินสีอะไร
มีหลายสีนะคะแก้วเป็นสีสีค่ะ
แล้วอย่างลูกลูกเนี่ยลูก <laughs> ลูกตุ้มตุ้มวงกลมเงี้ยสีน้ำเงินสีแดงอะไรอย่างเงี้ยคืออะไรคะ
ก็เขาก็มาตกแต่งให้มันดูสวยงามนะคะอ่า
ตกแต่งให้มันดูแบบเหมือนว่าเออมัน มันสวยอะค่ะ
ส่วนเพดานตรงที่อยู่ของเรานี่จุดนี้นะคะจะเป็นโบสถ์
อ๋อเดี๋ยว
วิหาร
เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบท่านอยู่แล้วเดี๋ยวเราตามมาเลยค่ะจะได้ดูใกล้ๆด้วยไป
นะคะ กราบไปกราบท่านนะคะตามเลยค่ะ ค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ
อ่าเรียนเชิญกราบพระนะคะพระประธานเลยค่ะ
กราบพระก่อนได้ค่ะยินดีค่ะ เราต้อง เรามากราบบูชาองค์พระกันนะคะ ค่ะคุณประมนตรงนี้คือภาพของใครคะ
อ่าคือภาพของพ่อจองนันตาผู้สร้างวัดจอมสวรรค์นะคะ
โอ
แล้วก็ที่ที่นำเสนอวันนี้ก็คือเป็นรุ่นที่สามของพ่อจองนันตานะคะ
้ โห จริงเหรอเนี่ยโอ้ยคุณรู้ป่ะ
อ่าจริงค่ะ
ไม่น่าล่ะค่ะคุณป้ามนถึงมาเป็นจิตอาสาให้กับที่นี่ที่แท้จริงแล้วคุณป้ามนเป็นรุ่นที่สาม
รุ่นที่สามค่ะ
ของพ่อจองหนึ่ง
ของพ่อจองนันตา
โอ้โห
ที่สร้างวัดจอมสวรรค์นะคะ
หนูชื่นชมมากเลยค่ะโอ้โห
ค่ะค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณแทนคนไทยนะคะที่ยังมาแบบช่วยเล่าความประวัติความเป็นมาอย่างนี้
ช่วย มา มาบูรณะให้นะคะ
ค่ะ
อ่า
ไปแล้วก็ไปชมรอบๆดีกว่าค่ะ
แล้วก็เชิญเชิญรอบๆนะคะ
คุณป้ามนคะนี่ใช่ไหมคะสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งในวัดจอมสวรรค์
ค่ะ อีกแห่งหนึ่ง ใช่คือ
โอ้โหมีความเก่าแก่มาก
ค่ะเก่าแก่คือคือก็เป็นเจดีย์นะคะเออเจดีย์ของวัดจอมสวรรค์นะคะ
เล่าประวัติให้ฟังหน่อยค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งสร้างคล้ายกับของพม่า
อ๋อ
อ๋อเหมือนกับเจดีย์ชเวดากองของพม่านะคะเพราะว่าจะมีเล็กๆเจดีย์เล็กๆล้อมรอบ
อ๋อค่ะ อ๋ออ๋อ
นะคะ อ่า เพราะว่าคนที่ไปเที่ยวพม่ามาเขาบอกว่าไม่ต้องไปไกลให้มาเที่ยวที่วัดจอมสวรรค์ก็ได้เอออย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ อ๋อ โอ้โห เรามากราบไหว้ที่นี่ก็ได้
เออเรามากราบไหว้ที่นี่ก็ได้
อ่า
โดยเฉพาะคนที่เกิดปีมะเมีย
โอเคสวยและศักดิ์สิทธิ์มาก
อ่าอ่า
น้องโออยากให้คุณประมนนะคะเชิญชวนนักท่องเที่ยวมากราบไหว้วัดจอมสวรรค์แห่งนี้แล้วก็บอกด้วยว่าจอมสวรรค์เนี่ยมายังไงแล้วเปิดมีวันเปิดปิดหรือเปล่าอ่าเชิญเลยค่ะ
อ๋อค่ะ ก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวชาวต่างจังหวัดนะคะทุกทุกที่ค่ะเที่ยวชมวัดจอมสวรรค์ได้นะคะ
อืมอืม ค่ะ อืม
เราก็จะเปิดทุกวันนะคะ
เปิดทุกวัน
ค่ะเปิดทุกวันค่ะแล้วก็เริ่มตั้งแต่แปดโมงครึ่ง
แปดโมงครึ่งแปดโมงเช้าใช่ไหมแปดโมงเช้าโอเคแปดโมง
ค่ะแปดโมงเช้าครึ่งแล้วก็จะปิดสี่โมงครึ่งค่ะ
โอเค
เพราะพวกเรานี่เป็นจิตอาสานะคะเออก็ต้องมีเวลาและอยากเชิญชวนเข้ามาดูความสวยงาม
โอเค อ่าอ่า ค่ะ
วิจิตรการนะคะของศิลปะของพม่าค่ะทั้ง
ค่ะ โอเค
ทั้งหมดเลยค่ะในวัดนี้ค่ะอ่า
วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณคุณป้ามนมากเป็นจิตอาสาที่น่ารักมากค่ะใครมาก็พบกับคุณป้ามนได้นะคะที่วัดจอมสวรรค์แห่งนี้ขอบคุณมากนะคะที่ให้คำแนะนำและพาเที่ยววันนี้
ค่ะ อ่า ค่ะ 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 ค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
ขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะคุณผู้ชมคะช่วงหน้าเราจะไปกินไปเที่ยวไปเฮที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะโออยู่ที่หน้าร้านบ๊วยนมสดค่ะเห็นแบบของขายเยอะมากเลยต้องเดินเข้ามาเลยค่ะน้ำจิ้มอร่อยมากเป็นน้ำมะขามใช่ไหมคะมันหวานหวานเปรี้ยวๆเนี่ย อืม อร่อยค่ะลูกชิ้นหมู
บินกินเฮ
บิน กิน เฮ
บินกินเฮ บินกินเฮ
น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน
ค่ะนะตอนนี้นะคะโออยู่ที่ย่านประตูชัยค่ะย่านประตูชัยนะคะจะมีของขายหลายอย่างเลยถ้าคุณผู้ชมหรือนักท่องเที่ยวคนไหนมาไม่อยากจะสั่งอาหารตามร้านอาหารต่างๆเบื่ออาหารอะไรเงี้ยลองมาเดินที่นี่ค่ะหรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะตลาดโต้รุ่งค่ะโต้รุ่งที่นี่นะคะจะเป็นส่วนมากจะเป็นคนเมืองแพร่ค่ะเพราะว่าจะมีร้านอาหารหลายอย่างคนพื้นที่เขาจะรู้เราก็เลยอยากนำเสนอท่านผู้ชมและอยากนำเสนอนักท่องเที่ยวค่ะเดี๋ยวตามออกไปดูกันเลยค่ะว่าเขามีอะไรขายบ้างค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ โออยู่ที่หน้าร้านบวยนมสดค่ะ เห็นแบบของขายเยอะมากเลยต้องเดินเข้ามาเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่บวย
ครับไม่ใช่ครับบวยบวยชื่อพ่อครับ
อ่ะ โอ้บวยชื่อพ่อขอโทษค่ะพี่
<laughs>
<laughs> โถหนูก็เรียกซะดังเลยพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อต้องครับผมชื่อต้องครับ
พี่ต้องถูกไหมคะพี่ต้องขาร้านพี่ต้องนี่ขายอะไรบ้างคะช่วยบอกคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับผม อ่าเป็นนมสดขนมปังปิ้งขนมปังสังขยาครับ
ครบเลยน้ำชงน้ำอะไรอย่างนี้
อ่าใช่ครับผม
คุณผู้ชมกลิ่นหอมมากเลยค่ะแล้วถ้าสมมติหนูจะสั่งแบบชาเนทีนมสดพี่ต้องมีไหมคะ
มีครับผม
งั้นหนูขอแก้วหนึ่งค่ะ
เอาเป็นร้อนหรือว่าเย็นดีครับ
เย็นดีกว่าค่ะค่ะ
เย็นเนาะสักครู่นะครับ
อืมจริงๆแล้วเนาะร้านพี่เขาขนมปังเยอะมากเลยถ้าเราไม่สั่งขนมปังก็จะไม่ครบเซตหนูขอขนมปังปิ้งหน่อยแล้วกันสวัสดีค่ะ หนูขอขนมปังปิ้งหนึ่งแผ่นค่ะเอามีมีนมใช่ไหมคะเอาราดนมค่ะขอบคุณค่ะ พี่โอสั่งได้แล้วค่ะนี่ค่ะขนมปัง ชาเนทีนมสดแต่ก่อนอื่นนั้นขอวางก่อนต้องขอขอบคุณพี่ต้องและคุณป้ามากใจดีมากเลยค่ะคนเมืองแพร่ไม่เอาตังค์ด้วยขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมถ้ามาตลาดโต้รุ่งประตูชัยนี้แวะมาที่บ๊วยนมสดค่ะเพราะของเขานะคะนมสดก็น่าจะเด็ดเพราะหอมมากขนมปังก็เป็นสูตรเฉพาะค่ะอย่าลืมมาทานนะคะเจ้าของร้านใจดีมากบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนูขอชิมเลยขอบคุณมากนะคะ
ครับ
เอาละค่ะตลาดโต้รุ่งแห่งนี้นะคะไม่ได้มีแต่ของหวานนมสดขนมปังอย่างเดียวนะคะอาหารคาวก็มีค่ะไม่ว่าจะเป็นผัดไทยหอยทอดหรือว่าหมูสะเต๊ะแล้วก็ลูกชิ้นปิ้งน้ำจิ้มรสเด็ดด้วยค่ะว่าร้านนี้อยากชิมค่ะเดี๋ยวเราจะไปซื้อลูกชิ้นปิ้งกันสวัสดีค่ะ คุณป้าคุณป้าชื่ออะไรคะ ป้าดวงค่ะลูกชิ้นปิ้งของป้าดวงทำไมเม็ดเล็กๆอ่ะทำหนูสนใจอยากจะลองทาน ได้ค่ะเอาสักประมาณห้าไม้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ป้าดวงคะหนูขอหนูขอจับได้ไหมคะสักไม้หนึ่งอยากให้คุณผู้ชมเขาเห็น ดูสิคะเม็ดน่ารักพอดีทานอย่างหนูก็คงต้องประมาณสิบไม้ <laughs> เดี๋ยวเราลองชิมนะคะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวคุณป้าเขาปิ้งให้อยู่ ลองชิมโอ้ขอบคุณค่ะ ไม่คิดตังค์หรอคะโอ้โหคนเมืองแพร่เขาใจดีจริงๆค่ะแวะร้านไหนไม่เก็บตังค์สักร้านขอบพระคุณนะคะคุณป้าดวง ต้องแวะมานะคะลูกชิ้นลูกชิ้นปิ้งของคุณป้าดวงนี่หาได้ง่ายค่ะเพราะว่า ขนาดนี้เม็ดเล็กขนาดนี้มีร้านคุณป้าดวงร้านเดียวค่ะขอชิมแล้วนะคะ อืม อืม น้ำจิ้มอร่อยมากเป็นน้ำมะขามใช่ไหมคะมันหวานหวานเปรี้ยวๆขออนุญาตค่ะ สีนี่สีนี้ไม่ใช่พริกนะคะเป็นน้ำมะขามแล้วก็ใส่พริกนิดหน่อยเนาะทุกคนคิดว่าจะว่าเผ็ดมันไม่เผ็ดนะคะอร่อยมากเลยค่ะขอเลย สองสองสองเม็ดเลยละกันเนี่ย อืม อร่อยค่ะลูกชิ้นหมู ไม่ได้มีแป้งเยอะนะเนื้อเนื้อหมูเน้นๆเลยอร่อยด้วย ขอบคุณมากค่ะคุณป้าดวง เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะไปเดินดูต่อนะคะว่าจะมีอาหารอะไรให้ทานคุณผู้ชมคะอีกหนึ่งร้านนะคะโอ้ว่าน่าจะเป็นร้านเด็ดของที่นี่เพราะว่าดูจากคนแล้วคนเยอะมากค่ะลูกค้าเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่นะคะเขามีชื่อว่าป้าแป้งเย็นตาโฟค่ะเดี๋ยวจะไปคุยกับเจ้าของร้านค่ะว่าทำไมถึงคนเยอะขนาดนี้ไปค่ะ สวัสดีค่ะพี่จ๋าสวัสดีค่ะ ชื่อป้าแป้งเย็นตาโฟใช่ไหมคะหนูเดินมาก็น่าจะเป็นเย็นตาโฟร้านเดียวที่เห็นคนเยอะมากมีเย็นตาโฟแบบไหนบ้างคะพี่จ๋า มี มี
แล้วแต่ชอบอะ
แล้วแต่ชอบคือสั่งได้เลย
ครับเป็นโฟยำก็ได้เป็นโฟแห้งก็ได้
โฟยำโฟแห้งมีทุกเส้นเลยไหมคะเส้นหมี่เส้นบะหมี่
ครับเส้นครับยกเว้น
โอ้ทุกเส้น
มีหยกอย่างเดียวครับ
อ๋อก็เด้งไม่มีค่ะไม่มีมีโอ้โหหอมมากหอมน้ำซุปจริงๆงั้นเราสั่งเลยดีกว่าไหมคะ
หนึ่งนอกไหม
เออ งั้นสั่งเลยหนูขอเส้นบะหมี่ค่ะพี่
จัดไปครับพี่
โอเคจัดไปเจ้าของร้าน
ครับ
หนึ่งด้วยเดี๋ยวนั่งรอนะคะ
ได้
โอเคขอบคุณครับ มาแล้วค่ะคนเสิร์ฟของเราขอบคุณนะคะ เอาละค่ะ สีน่าสีน่าทานมากหนูว่าจะน่าจะไม่ต้องปรุงเลยเพราะว่าน่าจะครบรสเพราะเห็นทั้งพริก โอ้เส้นบะหมี่เหลืองมากค่ะไม่รอช้านะ ขอชิมแล้วนะคะ อ่ะโชว์ก่อนแล้วกันก่อนจะชิม นี่ อันนี้ปลาหมึกกรอบคนก่อนเนาะ จะแซ่บแค่ไหน อืม อืม เขาครบรสเลยอ่ะ หวานเผ็ดนิดหน่อยโดยที่ไม่ต้องปรุงแต่สำหรับคนที่กินรสจัดแล้วก็ ควรปรุงได้เครื่องปรุงเขาก็มีให้มีเกี๊ยวด้วย อร่อยมากค่ะอย่าลืมมานะคะถ้ามาเมืองแพร่นะคะมาตลาดโต้รุ่งประตูชัยแห่งนี้ค่ะอืมคราวหน้านะคะโอจะพาไปกินไปเที่ยวไปเฮที่ไหนต้องติดตามค่ะแล้วพบกันค่ะ กินแล้วค่ะ
ด้วยกัน เธอกับฉันบินไปด้วยกัน บินกินเฮ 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 บินกินเฮ